ครับเราก็จะมาดู gate พื้นฐานตัวถัดไปนะครับ ก็คือ gate AND ก็คือเป็น AND 2 input นะครับ ก็คือมี A แล้วก็มี output คือ Y เนาะสัญลักษณ์ gate เป็นแบบนี้นะครับ การเขียนสัญลักษณ์ที่ ชัดเจนก็คือจะต้อง ด้าน input ต้องเป็นแนวตรงนะครับ ส่วนด้าน output ก็เป็นแนวมนๆทางสมการนะครับก็คือจะใช้ว่า y เท่ากับ a นะครับ and ก็คือใช้จุดนะครับ b หรือบางทีเราก็ ละเลยจุดได้นะครับ เหมือนเครื่องหมายคูณนะครับนะใช้ลักษณะเครื่องหมายคูณ แต่ว่าในทาง logic มันคือการ and ลักษณะของการ and เนี่ยก็คือว่า input ทั้งหมดนะครับจะต้องเป็น1นะถึงจะให้ output ออกมาเป็น 1 ได้นะครับ นะฮะ input ทั้งหมดนะครับ จะ มันถึงจะให้ logic 1 input ทั้งหมดเป็น 1 ถึงจะให้ logic 1นะครับ หรือในอีกมุมหนึ่งนะครับ มีบาง นะครับ input เป็น0ใช่ไหมฮะอีก3 combination นี้มีบาง input เป็น 0 ก็จะให้ logic 0นะครับ ก็คล้ายๆกันเนาะ combination ก็เหมือนกันนะครับ2 input ก็ได้4 combination นะหมายถึงว่าถ้าเราต้องการ input ขยาย input ไปนะครับ input เท่ากับ 2 3 4 5 จนถึง n เนี่ยนะครับ ก็ นิยมใช้ สร้างจาก gate AND 2 input เหมือนกัน จากรูปนี้ก็คือใช้ AND 2 input เนาะนะครับ มาสร้างเป็น AND gate ตัวใหญ่ นะครับ input ก็มี a b c d นะครับ output สุดท้ายก็ y เนาะ ตารางค่าความจริงก็ออกมาอย่างเงี้ยนะครับนะคล้ายๆกัน สุดท้ายเราจะได้ y เท่ากับ a and b and c and d นะฮะคุณสมบัติก็ยังเหมือนเดิมครับ ก็จะมีกรณีเดียวนะครับ ที่ให้ output เป็น 1 ก็คือทุก input เป็น 1 ถึงจะได้ output เป็น1เนาะหรือมีบาง input เป็น0นะครับ บาง input เป็น 0 ก็จะให้ output เป็น 0 นะครับ อ่ะอันนี้ก็จะเป็น gate AND พื้นฐานตัวสุดท้ายก็คือ gate not นะครับ gate not เนาะ ก็คือรูปนี้นะครับ เป็นสัญลักษณ์ก็คือ มี A มีสามเหลี่ยมแล้วก็วงกลมนะครับ ถ้าอ่านก็คือ y เท่ากับ a y เท่ากับ not a นะครับ สัญลักษณ์ not ก็คือใช้ ขีดข้างบนนะครับ บางทีเราก็เรียกว่า inverter นะครับ ตัวกลับเนาะ not นี่จะมีได้ input เดียวนะครับ output กับ input กลับ logic กันเนาะถ้า a เป็น0 y ก็เป็น 1 a เป็น 1 y ก็เป็น0นะครับ ไม่มีการขยาย input นะฮะ อันนี้จริงๆแล้วเนี่ยสัญลักษณ์ของ not gate เนี่ยนะ มันเกิดมาจาก 2 ส่วนครับ ก็คือส่วน สามเหลี่ยมตัวนี้เนาะถ้า สามเหลี่ยมตัวนี้นะถ้ามี a มี y เนี่ยนะครับ ค่า logic ที่อยู่ระหว่างสามเหลี่ยมจะเท่ากัน ตรงนี้เป็น buffer เฉยๆนะครับนะฮะเป็นตัว buffer อันนี้ทำไม ในเมื่อ logic ไม่เท่ากันทำไมต้องใส่สามเหลี่ยมด้วย ใช้เส้นเดียวกันเลยได้ไหมใช้สายไฟเส้นเดียวก็ได้ไหมตรงนี้ตั้งชื่อว่า A ตรงนี้ตั้งชื่อว่า y ถ้าอย่างเงี้ยมันก็ได้เหมือนกันว่า Y เท่ากับ A นะครับ แต่ในการใช้เครื่องมือทางไฟฟ้าบางอย่างเนี่ยเขาไม่ยอมให้ node เดียวกันเนี่ยมีชื่อ 2 ชื่อนะครับ มันก็เลยต้องใช้ buffer ช่วยนะ buffer ช่วย นะครับ ฉะนั้นไอ้ตัวกลับจริงๆเนี่ยมันไม่ใช่ตัวสามเหลี่ยมนะครับ ตัวสัญลักษณ์กลับจริงๆคือตัวนี้ นะครับ ตัววงกลมนั่นแหละนะครับ ก็คือตัว negate นะ ตัว negate จุดไหนจะเป็นการกลับสัญญาณนะครับ จาก 1 เป็น 0 จาก 0 เป็น 1 เนาะ งั้นสัญลักษณ์ที่นักศึกษาเคยเห็นทั่วๆไปก็คือว่า จะเขียนอย่างนี้ก็ได้นะครับ แต่มันก็จะตลกเนาะเขาก็เลยใช้ สามเหลี่ยมแล้วก็ใส่นั่นไปนะก็จะเขียนแบบนี้ซะส่วนใหญ่นะครับ ก็เป็นสัญลักษณ์ของ not นะครับ จริงๆเขียนแบบนี้ก็ได้นะครับกับ not เอา not ไว้ตรงนี้ก็ได้นะครับ แล้วก็ออกมาอย่างเงี้ย ถ้าเป็นอย่างเงี้ย y ก็เท่ากับ a ถ้าเป็นแบบบนก็ y ก็เท่ากับ a bar นะครับนั้นสัญลักษณ์วงกลมนะครับ อยู่ตรงไหนก็ได้นะครับนะอยู่กับ gate อื่นๆก็ได้นะ เดี๋ยวเราจะเจอนะครับ มีความหมายคือ กลับขั้วนะครับ not gate อันนี้เราสามารถนำ gate not 2 ตัวนะครับ มาต่อเรียงกันแบบนี้ นะฮะ ตรงนี้ A ใช่ไหมครับ ตรงกลางก็จะเป็น not A นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น y งั้น นะครับ y นะครับ ก็จะเท่ากับ not ของ not A อีกทีหนึ่งมันสรุปสุดท้ายแล้ว การใช้ inverter 2 ตัวจะมีค่าเท่ากับใช้ buffer นะครับ ก็คือ output สุดท้ายเท่ากับ input นะครับ y เท่ากับ a เนาะถ้าเกิด inverter เป็นเลขคี่ y ก็จะเป็น not a นะครับ ถ้าเกิดจำนวน inverter เป็นเลขคู่ y ก็เท่ากับ a จริงๆแล้วการใช้ gate not หลาย ๆ ตัวเนี่ยที่มากกว่า 1 ตัวเนี่ยมันไม่ได้มีผลทาง logic หรอกครับ เพราะว่าค่า logic ก็กลับไปกลับมาก็กลับไปเท่าที่เดิมอยู่ดีนะครับ แต่ว่าเราใช้ประโยชน์ ในทาง ปฏิบัติมากกว่านะครับ ก็คือต้องการอาศัยเวลาหน่วงของแต่ละตัว เดี๋ยวเราจะไปดูเรื่องเวลาหน่วงของแต่ละตัวแต่ละ gate อีกครั้งหนึ่งนะครับ